ครับวันนี้มาทดสอบนะครับผมบินรีวิว test ก่อนส่งงานนะครับผมกับเฮลิคอปเตอร์ สี่ห้าศูนย์ KDS QS นะฮะ นะอันนี้ก็คือของพี่ลูกค้ามีลำโครงอยู่แล้วนะผมก็มาอัปเกรดใหม่นะครับผมเป็น swash plate DFC เป็นระบบ flybarless นะแล้วก็ติดตั้งไจโร H1 นะครับผมนะฮะก็อัปเกรดตามสภาพนะฮะอันไหนไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนอันไหนที่มันใช้ได้ก็ยังคงไว้อยู่นะครับ ก็ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น alarm check cell นะครับผม นี่นะฮะเสียบแบบนี้นะครับผม สายลบสายลบอยู่ข้างบนนะฮะสีดำอยู่ข้างบนจับจับแบบนี้นะฮะ จับแบบนี้นะครับแล้วก็เสียบตัวบนสุดเป็นหลัก ตัวนี้เป็นปุ่มตั้งนะครับผมผมตั้งไว้ที่ สามจุดหก นะฮะ ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ เดี๋ยวนะมันจะคับแคบนิดนึงพอใส่ alarm เข้าไปแต่แต่แต่ สะดุดไว้ก่อนนะ อ่า ต่อแล้วนะ ก็ รีโมทนะครับผม มันจะขึ้นภาษาอังกฤษ error switch อะไรประมาณนี้นะครับก็ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น ตัวนี้สองจังหวะนะหนึ่งสองตัวนี้ดันขึ้น ยังไม่หยุดนะฮะคันเร่งลงสุดนะครับผม นะครับแล้วก็ เสียบปลั๊กเลยครับ นะครับผม เสียบปลั๊กแบตเตอรี่รอให้พวกเนี้ยมันขยับ เฮดหางมันจะขยับนะฮะสังเกตดูนะครับ ก็คือจะขึ้นไฟสีน้ำเงินค้างนะครับไฟสีน้ำเงินค้าง จากนั้น จากนั้นให้เรา ยกไปวางในตำแหน่งที่เราพร้อมที่จะบินนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชัน ตัวนี้บินบินสามหกศูนย์ กดลงปุ๊บมันจะบินเอ้ยไม่ใช่บินบินเป็นเลขแปด บินเป็นเลขแปดนะครับผม ตัวนี้บนสุด normal บินยาก ให้สับสวิตช์มาตรงกลางก็คือให้อยู่ในโหมดของ จี พี เอส นะครับ ตัวนี้อย่าบังเสียงไมค์เพราะฟังนะอย่าบัง นะ <coughs> ตรงกลางก็คือ จี พี เอส อันล่างสุดก็คือบินลงมาจอดอัตโนมัติตัวนี้สวิตช์ D เอาลงจะสตาร์ทเครื่องเครื่องจะหมุนจะสตาร์ทเครื่องได้ก็คือต้อง arm ออกก่อนสี่วินะครับ ก็ เปิดรีโมทแล้วเสียบแบตวางไว้สักครู่ขึ้นไฟสีน้ำเงินแล้วก็สับสวิตช์มาที่ตรงกลางแล้วเราต้องให้ดูว่าเป็นไฟสีเขียวก่อนนะครับ นะครับเป็นไฟสีเขียวแล้วนะซูมดู นะครับผมไฟสีเขียวก็คืออยู่ในสถานะระบบ จี พี เอส พร้อมบินนะฮะ สวิตช์จะต้องอยู่ตรงกลางนะครับผมตรงนี้จะย้ำเลยฮะสวิตช์ตัว C จะต้องอยู่ตรงกลางนะครับผมคืออยู่ในโหมดของ จี พี เอส หนึ่ง สอง สาม สี่คันเร่งไว้ตรงกลางนะครับอ่าอย่าช้านะฮะตรงนี้ไวนิดนึง รอให้มันหมุน หมุนจนสุดเสียงนะครับผมแล้วก็เร่งไปเลยครับหนึ่งขีด หนึ่งขีดเดี๋ยวจะยกขึ้นเอง สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางนะฮะ เห็นไหมครับผม ล็อกตำแหน่งและล็อกความสูง นิ่งเหมือนจับแขวนไปเลยนะฮะ นะ นะครับผมนิ่งมากพี่เพลงเก็บภาพนิ่งให้พ่อหน่อยกดตัวขาวๆฝั่งข้างบนตรงไหนไม่รู้เออตรงนั้นนะเออ
ตรงนี้ค่ะ มัน
เออ ได้ยัง
มัน
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งสอง
เดินหน้านะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะให้มันออกออกไปข้างหน้านะฮะกดเอียง เอียงซ้ายนะครับผม อันนี้เขาเรียกฮอปข้างนะฮะบินไม่เป็นก็เล่นได้นะ เดินหน้า นะครับหลงก็ปล่อยมือ ตัวนี้ก็คือหันหาง เห็นไหมครับหันหางเดินหน้า หลงปล่อยมือ ถอยหลัง หลงปล่อยมือ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบินเดินทางให้ให้ชมนะครับ เดินหน้าพร้อมเอียงแล้วก็หันหางเดินหน้าพร้อมเอียงหันหางนะฮะ ค่อยๆค่อยๆ ฝึกเล่นดูนะครับ จะขึ้นจะขึ้น ขึ้นไปหนึ่งขีด สูงพอใจเอาคันเร่งไว้ตรงกลาง จะลงลงมาหนึ่งขีด ระดับ ความสูงพอใจแล้วก็เข้าไว้ตรงกลางบินออโต้เลขแปด ในขณะที่ บินออโต้เลขแปด เราต้องการให้เครื่องบินสูงเราก็เร่งขึ้นไปหนึ่งขีด เครื่องจะค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นไปนะฮะ สงสัยบินชนหัวเราแน่ๆเลยมาฝั่งนี้
<laughs>
ชนไม่ชนไม่ชนเลย
ไม่ชน
อ่าถ้าชนเราก็เร่งขึ้นเดี๋ยวผมจะเร่งขึ้นให้ให้ชมนะฮะ ผมเร่งไปแล้วหนึ่งขีดนะครับผม เห็นไหมครับมันสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
อ้าวพ่อตรงนี้
อ่า แสงแสงมันจ้า เห็นไหมครับ บินเลขแปดไม่เป็นก็สั่งบิน auto เลยฮะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ยกเลิก ยกเลิกตัวนี้นะครับ ฮอก็จะลอยนิ่งๆอยู่กับที่นะฮะ อ่า พยายามเล่นในพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะฮะ เอาแบบ ไม่มีสิ่งกีดขวางนะฮะ กับมือใหม่ฝึกบิน อย่าไปเล่นใกล้รถ ใกล้ อะไรที่มัน อ่า ตกใส่แล้วแบบมีความเสียหายสูงนะฮะ อย่าไปเล่นใกล้ๆนะฮะ เพราะ เพราะมันไม่คุ้มนะฮะ ฮอพังไม่พอต้องไปซ่อมของให้เขาอีก
อืม
นะฮะ นิ่งเล่นง่ายนะครับผม return ก็เอาสวิตช์ตัว C เนี่ยลงมาข้างล่างสุด มันก็จะบินขึ้นไปแล้วก็ลงมาจอด แล้วเครื่องมันจะดับเองนะฮะ ก็หลายๆท่านก็จะเห็นบ่อยแล้ว ผมก็จะ อ่าไม่บินแล้วกัน แต่ผมเอาเครื่องลงละนะ เอาเครื่องลง เอาลง เอาลงแค่ขีดเดียวนะฮะ เวลาเอาเครื่องลงนะครับผมให้ เอาลงหนึ่งขีด แค่ขีดเดียวพอนะ เครื่องจะค่อยๆหย่อนตัวแบบนี้นะฮะ พอหย่อนหย่อนพอลงถึงพื้นแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วก็ดับเครื่องนะฮะ พอลงถึงพื้นแล้วอย่าเพิ่งรีบดับนะฮะ เดี๋ยว อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ swash plate มันจะยกนะฮะมันเดี๋ยวฮอมันจะพลิกเอา ก็คือ ให้มันถึงพื้นสักสามวิก่อน ให้ swash plate เขาอะองศาเขาเรียกว่าองศาใบพัดลบแล้วกัน ให้องศาใบพัดลบเปิดก่อนนะ พอมันเปิดประมาณสักสามวิแล้วก็ปิดดับเครื่องนะฮะ โอเคนะครับผมก็ อ่า เดี๋ยวนะครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับผมกับเฮลิคอปเตอร์นะครับผมงาน อ่างานเซตงานอัปเกรดนะเขาเรียกงานอัปเกรดนะครับผมของพี่ลูกค้านะฮะก็ซื้อมาแล้วมันบินไม่โอเคนะครับผมก็ ส่งมาให้ ทำการ set up เอาแบบให้บินปล่อยมือได้เลยอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เซตให้นะครับผมทำให้นะ speed ก็เล่นกันยาวๆไปเลยนะฮะ speed มอเตอร์ servo กันหางอะไรพวกนี้ครับ ยก pitch นะฮะ เล่นดีนะครับผมชุดนี้นะฮะ โอเคนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ พี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมกับงานประกอบซ่อมเซ็ต รถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับผม นะฮะนึกถึง เราได้นะครับผมกับสมบูรณ์เพ็งศรี Rc ปากช่องนะครับผมยินดีบริการทุกรูปแบบนะฮะ นะฮะรับประกอบซ่อมเซ็ต ช่วงนี้จะเป็น งานเฮลิคอปเตอร์มากกว่านะฮะ มากที่สุดแล้วนะครับผมเฮลิคอปเตอร์ประเภทสเกล แล้วก็ประเภทแนวหัว อย่างเงี้ยสาย stunt อะไรประมาณเนี้ยนะ นะทำทุกรุ่นทุกไซส์นะผมกับเฮลิคอปเตอร์นะ อ่าอยากอยากเล่นแบบไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะอยากอัปเกรดแบบไหนยังไง นะรับแก้ทุกอาการนะครับกับอาการเฮลิคอปเตอร์บินไม่ได้ บินไม่นิ่ง บินไม่ขึ้น นะฮะ รับรับแก้ทุกอาการนะครับผม ก็ นี่นะครับผม alarm ตัวนี้ผมจะให้ติดแบบนี้นะฮะคือถ้าแบตมันหมด แบตมันหมดอ่าถึงขีดที่ผมรีบอ่าตั้งไว้เนี่ยมันก็จะร้อง มันจะร้องดังแบบปี๊บปี๊บปี๊บดังมากนะฮะยังไงก็ได้ยินแน่นอนพอมันร้องปุ๊บเราก็ อ่าเอาเครื่องลงฮะรีบเอาเครื่องลงนะอย่าอย่าปล่อยแช่ไว้นานนะครับผมอย่าปล่อยแช่ไว้นาน นะฮะ โอเคสเปคนี้ก็ถือว่า เล่นโอเคนะฮะสู้ลมสบายๆเดี๋ยววันนี้จะส่งให้ให้เลยนะครับผมจะส่งให้ลูกค้าเลยนะครับผมนะขอบคุณที่ รอคอยนะฮะก็จะยากนิดนึงกับ ไจโร H วัน นะครับผมกับเฮลิคอปเตอร์ทุกรุ่นนะฮะที่ส่งงานมามาแก้ไขมาซ่อมนะครับผมนะ นะครับผม ก็ ติดต่อทาง Facebook สมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่องนะครับผม นะทัก Messenger ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะทางไลน์ก็ติดต่อทางแชทนะ <laughs> ทางไลน์ก็ติดต่อ ใส่เบอร์โทรนะฮะศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับผมทักกันเข้ามาได้เลยนะครับทางไลน์นะฮะอยากจะให้อัปเกรดอยากจะให้ซ่อมหรือแบบไหนอย่างไรนะฮะ ติดต่อกันเข้ามานะครับผมสอบถามกันก่อนนะครับได้นะฮะ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ